บทที่ 1532 ผู้อาวุโสใหญ่ตกตะลึงเขาไม่คิดว่าเฉินผิงจะพูดกับเขาแบบนั้น นายยังเด็กนักแต่กลับหยิ่งยโสดูเหมือนนายจะไม่อยากอยู่บนเกาะเผิงไหลอีกต่อไป ผู้อาวุโสใหญ่พูดจบก่อนจะโบกมือเบาๆทันใดนั้นก็มีสาวกสองคนพุ่งเข้ามาหา สาวกทั้งสองตะโกนเสียงดังก่อนจะฟันเฉินผิงด้วยดาบ เมื่อเห็นสาวกทั้งสองพุ่งเข้าใส่ เฉินผิงแทบอยากจะหัวเราะ ด้วยพลังยุทธเช่นนี้ พวกเขาจะไม่สามารถทำร้ายเฉินผิงได้ แม้จะอยู่เฉยๆ หรือแม้จะไม่ได้เปิดใช้งานกายเซียนทองก็ตาม พละกำลังของเฉินผิงในตอนนี้มาก เกินพอที่จะต้านทานการโจมตีของระดับมหายุทธได้ ติ๊งติ๊งสองเสียงที่คมชัดดาบที่พุ่งเข้าใส่ร่างของเฉินผิง แตกหักเป็นสองท่อน สาวกทั้งสองตกตะลึงแม้แต่ผู้อาวุโสใหญ่ก็ยังขมวดคิ้วเล็กน้อย พวกคุณทำร้ายผมไม่ได้หรอก ใบหน้าของเฉินผิงยังคงสงบนิ่งจากนั้นด้วยการโบกมือเบาๆพลังก็พุ่งเข้าใส่สาวกทั้งสองจนกระเด็นไป ในขณะนั้นเฉินผิงราวกับเทพสวรรค์กำลังเผชิญหน้ากับกลุ่มมนุษย์ การโจมตีลดมิติแบบเบ็ดเสร็จ นายมีความสามารถจริงๆ ผู้อาวุโสใหญ่กล่าวอย่างเคร่งขรึม มาเลยทุกคน เสียงคำรามอันดุเดือดจากผู้อาวุโสใหญ่ สาวกกว่า10 คน พุ่งเข้าใส่เฉินผิงทันที รัศมีของเฉินผิงแผ่ขยายออกไปในทันที แรงกดดันอันน่าสะพรึงกลัวทำให้เหล่าสาวกทรุดลงคุกเข่ายืนขึ้นไม่ได้ ผู้อาวุโสใหญ่ตกตะลึงจ้องมองเฉินผิงด้วยความไม่อยากจะเชื่อ พวกเรามาจากวัง ถ้าคุณกล้าทำร้าย พวกเราราชาตู้จะไม่ปล่อยคุณไป ผู้อาวุโสใหญ่ขู่เฉินผิงร่างกายสั่นเทา เฉินผิงเยาะเย้ย ถ้าราชาตู้ของคุณมา ผมสามารถสังหารเขาได้ด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว คุณคิดว่าผมจะกลัวเขาหรือไง หลังจากเฉินผิงพูดจบรัศมีของเขาก็พลุ่งพล่านเมื่อสัมผัสได้ถึงรัศมีอันน่าสะพรึงกลัวของเฉินผิง ผู้อาวุโสใหญ่ก็ทรุดตัวลงคุกเข่าลงอย่างแรง คุณอยู่ในขั้นวิญญาณแรกเริ่ม แท้จริงแล้วคุณอยู่ในขั้นวิญญาณแรกเริ่มแล้ว ผู้อาวุโสใหญ่มองเฉินผิงราวกับเป็นอสูรกาย เฉินผิงก็รู้สึกงุนงงกับสีหน้าของผู้อาวุโสใหญ่เช่นกัน ตามหลักเหตุผลแล้วขั้นวิญญาณแรกเริ่มเป็นเพียงแดนเล็กๆในระดับแห่งการฝึกฝนสายเซียนเท่านั้น แต่ดูจากสีหน้าของผู้อาวุโสคนนี้แล้ว เห็นได้ชัดว่าแทบไม่มีใครพบเห็นปรมาจารย์ระดับวิญญาณแรกเริ่มเลย เป็นไปได้หรือไม่ว่าสถานที่แห่งนี้จะเป็นอย่างที่หูมาจือกล่าวไว้ มีเพียงตู้ตาเท่านั้นที่อยู่ในขั้นวิญญาณแรกเริ่ม และไม่มีใครอื่นที่จะไปถึงได้ตลอดชีวิตของพวกเขา เมื่อนึกถึงเรื่องนี้ เฉินผิงจึงตัดสินใจถามผู้อาวุโส เพราะเขาก็อาศัยอยู่ที่นี่มานาน และเป็นสมาชิกของสำนักในวัง เขาต้องรู้ความลับของที่นี่แน่ๆ เฉินผิงถอนรัศมีแห่งการบังคับขู่เข็นออก ผู้อาวุโสใหญ่และสาวกของเขาก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก ถอนกำลังคนของคุณออกไป ผมมีเรื่องต้องถามคุณ เฉินผิงกล่าวกับผู้อาวุโสใหญ่ ผู้อาวุโสใหญ่ไม่ลังเลแม้แต่น้อย ก่อนจะโบกมืออย่างรวดเร็ว พวกเจ้าทุกคนถอยออกไป ไม่นานนักสาวกก็ออกไปหมดเหลือเพียงเฉินผิงกับผู้อาวุโสใหญ่ ผมมีคำถามจะถามและคุณต้องตอบอย่างตรงไปตรงมา เฉินผิงกล่าวอย่างเย็นชา ไม่ต้องห่วงฉันสัญญาว่าจะบอกทุกสิ่งที่รู้ ผู้อาวุโสใหญ่ตกใจกับพลังยุทธของเฉินผิง จึงพูดด้วยสีหน้าตื่นตระหนก ผมขอถามคุณว่าไม่มีผู้ฝึกฝนในขั้นวิญญาณแรกเริ่มบนเกาะเผิงไหลเลยหรือ เฉินผิงถาม ผู้อาวุโสใหญ่กลืนน้ำลายแล้วกล่าวว่า ใช่แต่บนเกาะเผิงไหลทั้งหมด มีเพียงตู้ตาอดีตราชาของเราเท่านั้นที่เป็นผู้มีพลังยุทธขั้นวิญญาณแรกเริ่ม แต่ว่าเมื่อไม่กี่เดือนก่อน เขาออกไปข้างนอกและไม่ได้กลับมาอีกเลย ฉันได้ยินว่าเขาถูกสังหารโดยชายคนหนึ่งชื่อเฉินผิง ราชาตู้คนปัจจุบันคือตู้จื่อเถิง น้องชายของตู้ตาส่วนตู้จื่อเถิง เพิ่งจะถึงแกนทองคำชั้นยอดเท่านั้น เมื่อได้ยินผู้อาวุโสใหญ่พูดถึงตนเอง เฉินผิงก็หัวเราะเบาๆในใจ โชคดีที่ไม่มีใครบนเกาะเผิงไหลรู้จักเขาเลย บทที่ 1533 ทำไมที่นี่ถึงมีพลังชี่มากมายขนาดนี้ แล้วทำไมท่านถึงฝึกฝนช้าจัง แล้วดูเหมือนท่านจะก้าวข้ามขั้นวิญญาณแรกเริ่มไม่ได้เลยด้วยซ้ำ เฉินผิงถามต่อด้วยความรู้สึกไม่ค่อยเชื่อนัก เขาไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเกาะเผิงไหลทั้งหมดจะตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของรูปแบบการก่อตัวหรือคำสาป ด้วยพื้นที่อันกว้างใหญ่และประชากรจำนวนมาก เช่นนี้เป็นไปไม่ได้เลยที่จะจินตนาการว่าผู้ที่สร้างรูปแบบการก่อตัวหรือคำสาปนั้นไปถึงระดับใด ผู้อาวุโสใหญ่มีสีหน้ากังวลและส่ายหัว ฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นมีเพียงทายาทหลักเท่านั้นที่รู้ เกาะเผิงไหลถูกควบคุมโดยตระกูลตู้มาหลายร้อยปีแล้ว ราชาตู้ต้องรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ท่านพูดความจริงหรือ เฉินผิงขมวดคิ้วจ้องมองผู้อาวุโสใหญ่อย่างตั้งใจ ในฐานะผู้อาวุโสใหญ่ เฉินผิงมั่นใจว่าเขาคงไม่รู้แน่ชัด สิ่งที่เขาพูดเป็นความจริงความลับนี้คงมีเพียงตระกูลตู้เท่านั้นที่รู้ ในขณะนั้นหูหมาจือตามทันพร้อมกับถืออาหารมาด้วย ผู้อาวุโสใหญ่เห็นอีกคนกำลังเข้ามาและสัมผัสได้ถึงรัศมีของหูมาจือ แท้จริงแล้วเขาอยู่ในขั้นแกนทองคำชั้นยอด ระดับเดียวกับตู้จือเถิงสีหน้าของเขาเปลี่ยนไปอีกครั้ง มีเพียงคนจำนวนหนึ่งบนเกาะเผิงไหลเท่านั้นที่จะไปถึงระดับนี้ เมื่อได้ยินคำพูดของหูมาจือ เฉินผิงก็เชื่อผู้อาวุโสใหญ่และโบกมือพลางกล่าวว่า งั้นท่านไปได้แล้วและอย่ามายุ่งกับผมอีก ไอ้หยามิกล้าข้าน้อยมิกล้า ผู้อาวุโสใหญ่หันหลังกลับและรีบหนีไป เมื่อเห็นเฉินผิงปล่อยผู้อาวุโสใหญ่ไป หูมาจือจึงถามด้วยความงุนงง ทำไมท่านถึงปล่อยเขาไป พวกเขาจะต้องกลับมาก่อเรื่องอีกแน่นอน ผมไม่กลัวหรอก ถ้าพวกมันมาตู้จื่อเถิง นั่นอยู่แค่แกนทองคำชั้นยอด ไม่มีทางสู้ผมได้หรอก เฉินผิงยิ้มจางๆ แต่รอยยิ้มนั้นจางหายไปอย่างรวดเร็ว คิ้วขมวดเล็กน้อย แต่ผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่าระดับสูงสุดของเกาะเพิงไหล จะเป็นแค่แกนทองคำชั้นยอด ต้องมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่เบื้องหลังแน่ๆ ผมคงต้องหาเวลาไปคุยกับตระกูลตู้ซะแล้วล่ะ ฉันไม่คิดว่าสภาพแวดล้อมที่นี่จะส่งผลกระทบต่อนายเลย นายควรฉวยโอกาสนี้ ฝึกฝนถ้ามีปรมาจารย์ซ่อนอยู่หลังเกาะเผิงไหลจริงๆ การเปิดโปงเขาจะมีประโยชน์อะไร ฉันเกรงว่าความแข็งแกร่งของพวกเราคงไม่พอรับมือกับเรื่องนี้ และมันจะสร้างปัญหาให้เราเท่านั้น ฉันจะสืบหาอย่างลับๆ นายควรฝึกฝนต่อไป แต่คราวนี้อย่าลืมจัดรูปแบบป้องกันด้วย หูมาจือกล่าวกับเฉินผิง คุณพูดถูก เฉินผิงพยักหน้า ทุกคนในที่นี้ล้วนเป็นผู้ฝึกฝนสายเซียน ต่างจากวงการบู๊ระดับการฝึกฝนสายเซียนนั้นสูงกว่า แม้แต่ระดับเหนือเซียนก็ยังมีหลายระดับ อย่างไรก็ตามในวงการบู๊ไม่มีบันทึกว่าผู้ใดบรรลุถึงระดับเซียนยุทธหรือระดับเหนือห้วงนิทรา และปรมาจารย์บูปรมาจารย์บูผู้ยิ่งใหญ่และอื่นๆ ก็ไม่มีความสำคัญอะไรในโลกการฝึกฝนสายเซียน โดยพื้นฐานแล้วนักบูไม่สามารถเทียบเคียงได้กับผู้ฝึกฝนสายเซียน เพียงแต่สภาพแวดล้อมเปลี่ยนไปพลังชี่หมดลงทำให้ผู้ฝึกฝนสายเซียนไม่อาจอยู่รอดได้ นั่นคือเหตุผลที่วงการบูกำลังเฟื่องฟู แต่การฝึกฝนบูก็ยังคงเป็นการฝึกฝนบูและขีดจำกัดสูงสุดของวงการบูนั้นต่ำเกินไปสำหรับโลกแห่งการฝึกฝนสายเซียน เฉินผิงไม่รู้ว่าเขาจะได้พบกับปรมาจารย์ประเภทใดบนเกาะเผิงไหลที่เต็มไปด้วยผู้ฝึกฝนสายเซียน อย่างไรก็ตาม ใครก็ตามที่สามารถควบคุมเกาะอันกว้างใหญ่ไพศาลเช่นนี้ และตั้งรูปแบบหรือคำสาปจากเบื้องหลังได้นั้น จะต้องทรงพลังอย่างเหลือเชื่อ แม้ว่าพวกเขาจะค้นพบความลับและพบปรมาจารย์เบื้องหลัง พวกเขาก็ยังไม่สามารถรับมือได้ ควรฉวยโอกาสฝึกฝนตอนนี้ดีกว่าเมื่อพลังยุทธของตนก้าวหน้าและแข็งแกร่งเพียงพอ ถึงจะสามารถไขความลับของเกาะเผิงไหลได้ เรามีเวลา3 เดือนเป็นเส้นตายหลังจาก3 เดือนนี้จงมาหาผมที่นี่ไม่ว่าผมจะไปถึงระดับไหน ผมจะสืบหาความลับของเกาะเผิงไหลอย่างละเอียด เฉินผิงกล่าว ได้ หูมาจือพยักหน้า เฉินผิงตั้งกองกำลังป้องกันและกลับสู่สภาวะฝึกฝน ในทางกลับกันหูมาจือกำลังสืบหาความลับของเกาะเผิงไหลอย่างลับๆ บทที่ 234 เกาะเผิงไหลภายในวัง สีหน้าของตู้จือเถิงเต็มไปด้วยความไม่เชื่อ คุณบอกว่าได้พบกับผู้ฝึกฝนระดับวิญญาณแรกเริ่มงั้นหรือ จริงสิเขาอายุแค่20กว่าๆยังเด็กมาก ผู้อาวุโสใหญ่รายงานต่อตู้จือเถิงอย่างตรงไปตรงมา ผู้ฝึกฝนวิญญาณแรกเริ่มอายุ20กว่าๆอย่างนั้นหรือ เป็นไปได้อย่างไรกัน ตู้จือเถิงแทบไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะมีผู้ฝึกฝนวิญญาณแรกเริ่มเช่นนี้อยู่จริง เพราะโลกในปัจจุบันไม่เหมาะกับผู้ฝึกฝนสายเซียนอีกต่อไปแล้ว หากอาศัยเพียงพลังชี่อันน้อยนิดจากฟ้าดิน หรือพลังจากสมุนไพรและหินอาถรรพ์การจะบรรลุขั้นวิญญาณแรกเริ่มนั้นเป็นไปไม่ได้ในวัยเยาว์เช่นนี้ ท่านตู้เรื่องนี้เป็นความจริง ฉันไม่ได้โกหกท่านต่อหน้าคนผู้นั้น ฉันไม่มีโอกาสแม้แต่น้อย ผู้อาวุโสใหญ่กล่าวอย่างมั่นใจ ตู้จือเถิงเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะเอ่ยขึ้น จำไว้นะ อย่าให้ใครไปรบกวนหรือจับตาดูเขา มิฉะนั้นเขาจะโกรธถ้าเขาไม่มีเจตนาร้ายและจากไปก็แล้วแต่เขา ถ้าเขาไม่ยอมไปและอยู่กับเราเราจะหาทางออก เข้าใจแล้ว ผู้อาวุโสพยักหน้า จากนั้นผู้อาวุโสก็เดินออกจากวังไป ขณะที่ตู้จือเถิงยืนขึ้นและเดินกลับไป ตู้จือเถิงเดินไปจนถึงสุดสวนด้านหลัง ซึ่งเขาเห็นกำแพงขวางทางอยู่ หลังจากมองไปรอบๆตู้จือเถิงก็เดินไปยังที่ลับสุดยอดและกดกลไก กำแพงเบื้องหน้าเขาค่อยๆถอยออกไปด้านข้างเผยให้เห็นฉากเปิดโล่งด้านหลังราวกับอีกมิติหนึ่ง และตรงนี้มีผู้คุ้มกันชุดเกราะสี่นายยืนอยู่ทั้งสองข้าง รัศมีของผู้คุ้มกันเหล่านี้ไม่ได้อ่อนแอ และเห็นได้ชัดว่าพวกเขาแข็งแกร่งกว่าสาวกภายนอกมาก ผู้คุ้มกันเหล่านี้ก็เป็นสมาชิกตระกูลตู้เช่นกัน ที่นี่เป็นเขตหวงห้ามทุกคนที่มาที่นี่ล้วนเป็นลูกหลานของตระกูลตู้ ไม่ใช่คนนอกแม้แต่คนเดียว เมื่อเห็นตู้จือเถิงเข้ามาผู้คุ้มกันทั้งสี่ก็ทำความเคารพทันที ตู้จือเถิงไม่แม้แต่จะเหลือบมองผู้คุ้มกัน รีบเดินเข้าไปข้างในในไม่ช้าคฤหาสน์หลังหนึ่งก็ปรากฏขึ้น ห่อหุ้มด้วยพลังชีที่มองเห็น พลังเหล่านี้ล้วนเป็นพลังต้องห้าม นับสิบสิบพลังปิดกั้นคฤหาสน์จากโลกภายนอก แสงสีแดงจางๆส่องประกายบนหน้าอกซ้ายของตู้จือเถิง จากนั้นราวกับถูกเปิดสวิตช์พลัง ต้องห้ามนับสิบสิบก็หายไปในพริบตา ตู้จือเถิงก้าวเข้าไปข้างในและหลังจากที่เขาเข้าไปพลังต้องห้ามนับสิบสิบก็เริ่มทำงานอีกครั้ง เมื่อเข้าไปในคฤหาสน์หลังใหญ่ก็พบว่าผู้คุ้มกันยังคงอยู่ภายในใบหน้าของพวกเขาเย็นชาดวงตาหม่นหมองราวกับหุ่นเชิด ทว่ารัศมีที่ผันผวนของพวกเขากลับเลียนแบบตู้จือเถิง แสดงให้เห็นถึงพลังที่พวกเขามีร่วมกัน นั่นคือแกนทองคำชั้นยอด ผู้แข็งแกร่งระดับแกนทองคำชั้นยอดกำลังทำหน้าที่เป็นยามเฝ้าประตูที่นี่ จินตนาการได้ถึงความแข็งแกร่งของคนข้างใน ตู้จื่อเถิงเดินเข้าไปในคฤหาสน์และถูกพาไปยังห้องด้านข้าง เมื่อเขาออกมาเขาก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเขาก็เริ่มคุกเข่าคุกเข่าทุกๆ3ก้าวขณะมุ่งหน้าไปยังห้องโถงใหญ่ เมื่อเข้าไปในห้องโถงบนบัลลังก์ตรงกลางมีสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งนั่งอยู่ มีหัวเป็นเสือและร่างเป็นมนุษย์ แค่เห็นก็ทำให้ใครๆหวาดกลัวได้แล้ว แต่ตู้จื่อเถิงไม่ได้หวาดกลัวกับภาพสัตว์ประหลาดตัวนี้เลย แม้แต่น้อย ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความเคารพ ขณะที่เขาคุกเข่าลงอย่างหนัก เจ้าต้องการพบข้าเพื่ออะไร สัตว์ประหลาดบนบัลลังก์พูด และทันทีที่มันอ้าปาก มันก็พูดภาษามนุษย์ ท่านเซียนพยัคฆ์ผู้ยิ่งใหญ่ชายหนุ่มระดับวิญญาณแรก เริ่มเข้ามายังเกาะเผิงไหลของเรา เขาอายุเพียงราว20 กว่าๆฉันส่งคนไปตรวจสอบ แต่พวกเขากลับถูกสังหารหมู่ฉันจึงขอถามท่านว่าจะทำอย่างไรกับเขาดี ตู้จื่อเถิงถามด้วยความเคารพ